มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับเลขเด็ดฟ้าลิขิตนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดฟ้าลิขิตงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เลข 3 ตัวแบบเน้นๆเลยนะคะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าหวยมีไม่เยอะค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ยังคงเป็นเลขนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยนะคะ เลข 3 ตัวค่ะ และก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ เลขเด็ดฟ้าลิขิตงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะคะ ไปดูเลข 2 ตัวกันค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะ เลขเด็ดฟ้าลิขิตงวดนี้ค่ะ กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ